สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่สูตร หวยรัฐบาลกันนะคะเนาะวันนี้เราจะมาคำนวณชุด วิ่งบนกันนะคะ ชุดวิ่งบนวันนี้นะคะจะมีอยู่ที่ นะคะ ติดอยู่ที่3 4 5นะคะเนาะ ชุดวิ่งบนวันนี้จะมีที่3ที่4ที่5นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ7 8 9นะคะ1 2 4นะคะเนาะวันนี้ ชุดวิ่งบนวันนี้นะคะจะมีอยู่ที่3 4 5 7 8 9 1 2 4นะคะเนาะ วันนี้ แอดจะมาจับคู่ชุดนะคะเนาะ ในชุดบนให้กับเพื่อนๆนะคะ ย้อนเก่านิดนึงนะคะเนาะ ในวันที่1ธันวานะคะเนาะ แอดคำนวณสูตรให้กับเพื่อนๆนะคะ ในชุดบนนะคะ วิ่ง5มี5มี1มี2แอดเลือกที่5ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะ แอดจับ คู่ ให้กับเพื่อนๆ3ชุดนะคะ จะมีอยู่ที่57 59และ58นะคะเนาะ ส่วนหลักร้อยนะคะแอดมี6กับ7ไม่มานะคะเพราะหลักร้อยมาที่2นะคะเนาะ วันนี้นะคะ ชุดบนออกที่258นะคะ เนาะ258หลักร้อยเราผิดนะคะเนาะแอดมี6กับ7นะคะ หลักร้อยเราพลาดนะคะเนาะส่วนชุดล่างนะคะ แอดเลือก7นะจะมีชุดวิ่งนะคะ7 9 8 5แอดเลือก7นะคะ ส่วนในชุดคู่จะมีที่73 75 71 93 95 91และ56ผลออกที่28นะคะเนาะ วันนี้ ชุดล่างเราหลุดนะคะแต่มาเข้าในชุด วิ่งเด่นอยู่นะคะเนาะ วันนี้เราจะมาคำนวณชุดวิ่งบนกันก่อนนะคะและเดี๋ยวชุดวิ่งล่าง แอดจะมาให้ทีหลังนะคะเนาะ มาดูชุดวิ่งบนกันก่อนนะคะวันนี้ อ่ะชุดวิ่งบนวันที่16นะคะธันวา64เนาะผลออกนะคะ เดี๋ยวขอเขียนนิดนึงเนาะ2 5อ่ะ258หรือ285นะ258นะคะ ข้างล่าง28วันนี้เราเอาชุดนี้นะคะ258เนาะ นะคะ ชุดวิ่งบนวันนี้ติดที่2ที่5ที่8นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดกันก่อนนะคะเนาะ อ่ะ มาจับชุดกันก่อนนะคะเนาะ วันนี้มี3มี4มี5มี7มี8มี9นะคะ มี1มี2มี4เนาะ วันนี้แอดขอเลือกอยู่ที่สาย5นะคะ4นะคะ3นะคะเนาะ3 4 5นะคะวันนี้ มาจับคู่กันเนาะ คู่แรกนะคะ37นะคะ38 39นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ47 48 49นะคะโซนต่อมานะคะ57 58 59นะคะ อ่ะ โซนนี้เราจะได้ทั้งหมด3ชุดนะคะเนาะ คือ37 38 39 47 48 49 57 58 59นะคะ ชุดที่เราจะเน้นๆกันวันนี้นะคะเนาะ ขอเลือกอยู่ที่59นะคะ37นะคะ38นะคะ39นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะแอดขอชุดหนึ่งเนาะ31 32 34 41 42 44นะคะ51 52 54นะคะเนาะอ่ะ นี้จะเป็นในชุดพวงนะคะเนาะ ขอขยับนิดนึงนะคะ วันนี้จะเป็นในชุดนี้นะคะเนาะ ท่านใดชอบในโซนนะคะ แอดเลือก37 38 39 54 59นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะขอเลือกอยู่ที่ ขอเลือกที่52 54นะคะ วันนี้เราได้เลขเรียบร้อยนะคะเนาะ ไปจัดกันเลยนะคะเนาะในชุดนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 6ชุดนะคะ นะคะเนาะ ทั้งหมด18ชุดนะคะวันนี้เนาะ ชุดบนนะคะ แอดขอให้เพื่อนๆกลับด้วยนะคะเนาะไปกลับนะคะ นะคะ18ชุดบนไปกลับแอดคัดเหลือที่1 2 3 4 5 6แค่6ชุดนะคะเนาะ แอดคัดให้เพื่อนๆนะคะเนาะ นะคะวันนี้เป็นชุดบนนะคะ ส่วนชุดวิ่งวันนี้ขอเลือกที่3กับ4นะคะ เนาะติด3ติด4ท่านใดชอบจัดไปนะคะ เนาะ เด่น3รอง4นะคะ อันนี้จะเป็นเด่นนะคะเนาะ เด่น3รอง4นะคะ วันนี้แอดฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะกับหวยลาวนะคะเอ้ยหวยรัฐบาลขอพูดขอไปนะคะ แอดไม่มีสูตรคำนวณให้นะคะไม่มีที่มาที่ไปให้เพราะว่า มันจะเยอะนะคะแล้วมันจะนานใช้เวลานานแอดเลยคำนวณเป็นชุดจุดมาให้เรียบร้อยสรุปพร้อม เสร็จสรรพเลยนะคะ พร้อมให้เพื่อนๆ ไปเลือก รัฐบาลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เอาไว้เลยนะคะไปเสี่ยงโชคกันนะคะกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลชุดบนกันเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวชุดล่างแอดจะมาวันหลังนะคะเนาะ คลิปหน้านะคะ เนาะชุดนี้รับไปก่อนนะคะเนาะ ไปซื้อติดไว้เลยนะคะลอตเตอรี่นะคะเนาะ เอาไว้นะคะ ก่อนที่จะโดนอั้นเนาะ <laughs> ช่วงนี้เลขอั้นเยอะนะคะ เห็นสำนักแต่สำนักอั้นทุก ช็อตทุกมุมนะคะเนาะอ่ะวันนี้ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ